เกษตรบ้านนา สวัสดีค่ะ มาพบมาพ้อกันอีกแล้วเด้อจ้าทุกคน อันนี้สิมาถ่ายให้เบิ่งว่างัวใกล้คลอดลักษณะเป็นจั่งใดเด้อค่ะ เห็นบ่ ท้องเริ่ม เริ่มสิปั้นแล้วค่ะ แต่ว่าบ่มีอาการ ทุกคนให้มาทาย มาทายกันว่าเป็นตัวผู้หรือตัวแม่ หลัง หลังเพิ่นลั่นแล้วค่ะ เห็นบ่ หม้องกกหางเพิ่นลั่นแล้วนะคะทุกคน หางตกลงแล้ว ก็สิได้นับมื้อออกแล้วค่ะ แต่ว่าหมออั่น หมอเพิ่นบอกว่าวันที่สองนะคะ วันที่สองธันวานะคะ แต่หาง หางงัวตัวนี้มันลั่นลงแล้วค่ะทุกคน ก็เตรียมโตค่ะ แต่นมบ่ทันได้ตั้งเต้าอยู่ค่ะ เงียบแรงค่ะ มารอบนี้คือเงียบบักคักเลย ท้องรอบก่อนนั่นตัวผู้ค่ะ โอ้ย เพิ่นดิ้น เพิ่นฮน ฮนก่อนออกสิบห้ามื้อนะคะ แต่ว่าท้องนี่นี่เป็นแบบบ่ฮนบ่เจ็บไหมคะ แต่นอนอย่างเดียวนะคะ คิดว่าน่าสิแบบว่า เป็นตัวแม่หรือเปล่า ตัวแม่ดิ้นบ่แรงนะ อยู่ในท้อง เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งอัน เริ่มปั้นเริ่มหยังแล้วนะคะ แต่ว่าเพิ่นบ่ออกอาการ เพิ่นกินหญ้าได้สบายอยู่ เห็นบ่ หาง หางเพิ่นลงแล้ว เห็นบ่ ถ้าอีกข้อหนึ่งนี่เรียบร้อย ก็คือใกล้ออก นมเริ่ม เริ่มตึงๆค่ะ แต่ว่าบ่ตั้งเต้าบ่แรงนะคะ ที่ ที่ ที่งัวตัวนี้โตบ่ใหญ่ก็เพราะว่าเป็นงัวไทย ไทยกลางเด้อค่ะ บ่ใหญ่ปานใดนะคะ ท้องเริ่มลงแล้ว แล้วอันซี่โครงหม้องเชิงกรานเนาะ เขาเอิ้นเชิงกรานหม้องท้ายนะคะ เริ่มขยายออกแล้วเห็นบ่คะทุกคน ขยายออกแล้วนะคะ กินหญ้าเก่งเก่ง เพิ่นเล็มแหน่จักหน่อยหญ้าตัวนั้นอย่าเพิ่งตัดเด้อหญ้าข้างใน เอาไว้ตอนเพิ่นคลอดนั่นล่ะไว้ให้เพิ่นกิน งัวตัวนี้ก็เป็นสีเอ้ยควายตัวนี้ก็เป็นสีออกดอนๆเนาะ ว่าบ่ขาวๆ
ที่ว่าช่วยเขาบ่ออก
อืม มันก็งามไปอีกแบบ ท้องโยดแล้ว แต่บ่ทันออกอาการอิหยังอยู่กินหญ้าสบายใจเฉิบ สิมาก็บ่มาเนาะฮ้องอยู่หั้นเนาะ
มันให้เอามัดไปบ่
อืม มุดเข้าไปกินข้างใน ข้างนอกก็กินได้ การเตรียมตัวก่อนคลอดนะคะก็ซื้อเฟือง พอดีแหละเขาเกี่ยวข้าว เราก็สิได้เฟืองสดมาปูอยู่ดอกค่ะ เพราะว่าบ่ได้ซื้อเฟืองอั่นเฟืองแห้งเนาะ บ่ได้ซื้อเฟืองแห้งไว้นะคะเพราะว่าปีนี้บ่ได้เฮ็ดนาเลยค่ะ แล้วทีนี้ก็ต้องหาซื้อบัดเทื่อนี้ก็ซื้อแล้วมันก็กินหมดแหมก้อนหนึ่งกินคืนหนึ่งจั่งซี้เนาะ ก็เลยบ่ได้ซื้อไว้ก็เลยพอดีถ้า เขาเจ้าเกี่ยวข้าวก็สิไปขอ เฟืองขอตัดหญ้าตัดหยังมาปู ปูพร้อมพร้อมที่สิให้เพิ่นออกนะคะออกลูกง่ายง่ายนะคะ อืม เพราะว่าตอนนี้ คอกงัวบ่ทันได้ทำความสะอาด ทันได้ทำความสะอาดบ่ทันได้โกยอั่น มูลเพิ่นออกอยู่ค่ะ ก็เป็นมูลหลายหลายเนาะสองปีแล้วก็มูลหลายโกยออกแล้วเดะเทื่อเทื่อหนึ่ง แต่ว่ามันก็บ่หมดเนาะงัวตัวนี้กินหญ้าเก่ง แล้วก็ แล้วก็ถ่ายเก่งนะคะก็เลยเออ มูลเพิ่นก็เลยหลาย ให้เพิ่นกินแบบสบายใจก่อน แล้วก็กำลังจะเอางัวออกนะคะทุกคน ทางผลก็เป็นบรรยากาศ อันเพิ่นเอาควายมาลามนะคะทุกคนนั่น ฟังทาง <laughs> ควายหน่อยเห็นบ่ บรรยากาศนะคะตอนเช้า มาแหละ คน ออกไปกินข้างนอก บอกว่าให้ พ่อบ้านอย่าเพิ่งเอาออกนะคะ เพราะว่า ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งค่ะ ออกมาเร็ว หญ้างามก็เป็นตาปล่อยมันกินอยู่ดอก ตัวใหญ่มันกินบักฮุ่ง เจ้าแบบมันเป็นสีเผือกเนาะ <laughs> ออกเผือกเผือกบ่ออกน้ำตาลแดงปานใด แม่มันเข้มเด้แม่มัน เฝ้าระวังก่อนก่อนคลอดนะคะ วันนี้วันที่ สิบสอง แล้วอีกประมาณ
จอมมน คือ
สองอาทิตย์ แล้วอีกประมาณสองอาทิตย์ที่ว่าที่หมอบอกว่าสิ ออกนะคะ คือนัดกำหนดคลอด กำหนดคลอดวันที่สองนะคะ เฝ้าระวังนะคะสิบห้าวันนับถอยหลังนะคะ อาจจะออกก่อนหรือว่าออกหลังประมาณอาทิตย์หนึ่ง ประมาณห้ามื้อก็ได้นะคะ งัวผู้ลางคนบ่ทันได้บ่ทันออกก็ พู้นละเลยไปอีกห้ามื้อหกมื้อนะคะ ก็ กำหนดคลอดก็บ่ได้ตายตัวนะคะ ไม่ได้ตายตัวนะคะ บางคนบางอันอันบางตัวก็บางคนเพิ่นว่าเว้าผิดค่ะขอโทษอภัย อันบางตัวก็ออกก่อนกำหนด ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะคะก็แล้วแต่งัวนะคะ ถ้างัวสมบูรณ์ก็ คือว่าแหละถ้าในท้องเพิ่นสมบูรณ์แม่สมบูรณ์ก็ออกก่อนกำหนดได้นะคะ ห้าถึงหกวันหรือเจ็ดวันอิหยังจั่งซี้นะคะ ก็ช่วงนี้ก็เฝ้าระวังนะคะ คือถ้าเพิ่นเจ็บท้องแล้ว ถ้า มื้อใดที่เพิ่นแบบว่าเจ็บท้องหรือว่าเจ็บโดนโดนสิออกเป่งโดนโดนนะคะ ถ้าเขาบ่ทันออกออกเองบ่ได้ก็ต้องรีบ รีบ โทรบอกหมอให้มาเบิ่งนะคะเพราะว่ามี มีตัวอย่างให้เห็นแล้วนะคะ งัวออกบ่ได้นะคะก็ เสียชีวิตนะคะ เสียชีวิตในท้องก็ได้จกออกมาเพราะว่าแม่น่ะโตน้อยลูกโตใหญ่นะคะ ออกไปแล้ว ค่ะทุกคนก็ถ่ายให้ทุกคนเบิ่งนะคะ ถ่ายให้ทุกคนเบิ่งอัน ก่อนคลอดนะคะก่อนกำหนดคลอดสิบห้าวันนะคะว่างัวเป็นอาการแบบใดก็เป็นยังเป็นเฉยๆอยู่นะคะยังเป็นแบบ กินหญ้าอยู่เป็นเฉยๆอยู่โอ้ยเนาะ
ต้องการพริกต้องการกระเทียมไม่ถึงไม่ใส่โทรศัพท์พัดลม โทรศัพท์เก่าทีวีเก่า
ค่ะคลิปนี้ก็ขอ ลากันไปก่อนนะคะคลิปหน้ามาเจอกันใหม่เด้อค่ะพี่น้อง เกษตรบ้านนาสวัสดีค่ะ